สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเห็ดนะคะ เบิ่งป่าของเราจ้ะ เข้าในป่าแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาไปดูกันนะคะว่าเราจะได้เห็ดไหมจ้า วันนี้มาป่าใหม่นะคะ ป่าไกลบ้านจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาไกลบ้านเบิ่งว่าเฮาจะได้เห็ดบ่จ้า กว่าจะมาถึงป่ากะสายแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปดูว่าฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องได้เห็ดกลับบ้านบ่เนาะจ้าเนาะ ไปนำกันเนาะจ้า วันนี้ก็มากับคุณประกรณ์เหมือนเดิมจ้า มาแต่กับคุณประกรณ์นะคะ ไปจ้า ไปดูกันเลย ดอกหนึ่ง ช่วงนี้เก็บขาลายรัวๆ เห็นบ่ เสียดายเห็ดอัน เสพกำลังออก เห็นบ่จ้ะ เสียดายเฮาอันบ่มีรถมาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เฮามารถอันไฟ กว่าจะมาฮอด กว่าจะหยังรถกะ มื้อแล่นมื้อบ่แล่นจ้ะ ต้องมื้อออกบ้านมาแล้วก็บ่แล่น นี่จ้ะ กำลังงาม เบิ่งเนี่ย กำลังงามนี่จ้ะ นี่ หัวงามคูน้อยๆ ตะเลาะแตะแหละเลย งามคัก น้อยโพดบ่เอาอันนี้ สองดอกนั่นก็น้อยโพด ตอดปอด คือโพด คือเหลือบ่เอา โอ้ย เก็บออกคักเอาแน่ไร เอานี่ นี่ นี่ ใส่ละ นี่ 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 อึบ นี่ <laughs> สวยงาม ใส่อีก โอ้ ตั้งตดปวดติดเป็ดเลี้ยงกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ นี่เด้ นี่ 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 พอดีเอา นี่จ้ะ นี่ นี่ด้วย เห็ดยายพิน อันนั้นบ่เอาดอก คือทรงสีเทา ใส่อีก ใส่ละ คือหลายอยู่ เหลียว ยามเห็นก็หลายอยู่ ยามมันแพนกล้องมากะ หาบ่เจอ ลุกขึ้นละ ลุกขึ้นแล้วก็ลืมหม่อง นี่ นี่จ้ะ เพิ่นดำเด้ เฮาเหลียวบ่เห็นเด้ ลุกขึ้นมาก็ลืมหม่องโลดเด้ เห็นแล้ว โอ้ ตั้งเป็นแถวเป็นแถวไปพุ้นนะ เบิ่ง คู่นี่จ้ะ พุ้น ลามไปพุ้น ตดโปดเต็ดเปดไปพุ้นจ้ะ แต่ว่าเหลียวบ่เห็นเด้อจ้ะ สิตาลายคือจั่งกับอันใบไม้นี่ล่ะจ้ะ เห็ดนะ เห็ดอันนี้นะ ตาลายคือดอกไม้ โอ้ คือใบไม้เลย ใบไม้กะตาลายแล้วยังมาเห็ดอีก งามคัก โอ้โห อีมัส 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 นี่ขอ ขอ ขอ ขอซะ ไปต่อเฮา โอ้โห ยาวเลยคลิปนี้ เก็บกันต่อยาวๆ สวยๆ พุ้นน่ะ ดอกเพิ่นงามขนาดจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ่ หัวงามงาม ดอกใหญ่ๆ แถวนี้ เพิ่นได้น้ำ เพิ่นได้น้ำจากฝน นี่ ฝน โอ้ย แต่อีมาด สักหัวก่อน
มาตัดขามัน
จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งดอกเห็ด พุ้นน่ะ เห็ดอะไรมาตั้งโคหมู ดอกใหญ่เอาได้ไหม โอ้ย ล่มปางงาง เบิ่ง เห็ดยายพินบ่นี่ โอ้ ทรงแข็งๆ อยู่เด้ล่ะ โอ้ย แข็งอยู่จ้า แข็งใหญ่งาม ดอกเห็ดยายพินน่ะ กินได้ กินได้ ไปต้อนยายพินจ้ะ <laughs> ยายพินเรามัก มักดอกใหญ่ เลยเอิ้นเห็ดยายพินจ้ะ เรามาแล้วเอาเบิด แล้วแซ่บ แต่ Farang Fang Kong บ่กินจ้ะ มันใหญ่ โอ้ย เบิ่ง สองดอกนี่เหลียวบ่เห็น เบิ่ง นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เหลียวบ่เห็น เหลียวบ่เห็น ขอโทษ ขออภัย ในการมองไม่เห็นนะคะ นี่จ้ะ สวยงาม สามดอก <laughs> สวยงามอร่ามตา ใส่
ข้างหน้าเจ้านี่
ใส่ ป้า <laughs> เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อยู่ข้างกันเหลียวบ่เห็น โอ้ ตายห่า เซ่อกะเซ่อปานนั้นติเด้ เด้ เก็บดอกสองสามดอกอยู่นี่ บ่เห็นสองดอกนี่ โอ้ย อันนี้ก็เรียกว่าตาคนนะคะ บ่เห็นลุกหนีเสย นี่เขาก็เอิ้นว่าตาคนค่ะ <laughs> ตาซื่อบื้อ ปานนั้นยังจะมาหาเห็ด โอ้โห พุ้นต่อพุ้นข้างหน้าพุ้น โอ้ย จะเป็นตาซื่อบื้อเนาะจ้ะ เบิ่ง ย่างกายเห็ดมาเบิดอยู่ทางหลังพี่ พุ้น งามคักงามแน่ ตูดปูดตีดปีดอยู่พุ้น โอ้ย ตาคนหรือเนี่ย นี่ ตอสระอาเหรอเนี่ย พุ้นจ้ะ พุ้น ปุ้ม ไปต่อ ไปต่อ วนไปวนมาอยู่กะได้คือเก่า วนก็บ่เห็น ก็ยังว่างึดเจ้าของอยู่คือกัน โอ้ย พองมาเอาแม่ สวยงามจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่ง โอ้ย นี่ เมื่อกี้นี่เก็บอยู่ข้างๆ กันนี่ เหลียวบ่เห็น ลุกหนี ปิดกล้อง โอ้ ขา ยาวงามคักงามแน่ ปิดกล้องแล้วย่างสิหนีว่าซั่น โอ้ย เหลียวเห็นได้เปิดใหม่ เบิ่ง พี่ แก่ต้นไม้นี่จ้ะ เมื่อกี้นี่ก็ย่างมาก็บ่เห็นจ้ะ ว่ากันไม่ได้นะคะ เพราะว่าเธอสีเดียวกับใบไม้เอง ฉันมองไม่เห็น เห็นบ่ เท่าละเบ้าดอกนี่ ถ้าเธออยากกลับไปกับฉัน เธอก็ต้องให้ฉันเห็นนะ ฉันจะบอกให้ ใส่ ถ้าเธอปิดบังฉัน เธอก็ไม่ได้กลับบ้านนะจ๊ะ ฉันจะบอกให้ โอ้ เห็ดเผิ้งส้มตัวหั่นน่ะ เผิ้งส้ม
โอ้
หมวกส้ม อ่ะ นี่หยัง หมวกส้ม
เพิ่นไปกินทะเล เพิ่นสิกลับบ้านเก่า
ใช่ นี่จ้ะ นี่ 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 <laughs> นี่งามไปงามว่า โอ้ย คุณประกรณ์ว่า ดอกเดียวนึงบ่ถ่าดอกว่าซั่นจ้ะ เก็บอยู่ทางหลังพุ้น เฮาก็จะบ่ได้ถ่ายเบิดทุกดอกเด้อจ้ะ เพราะว่า <laughs> หาอยู่ไกลกัน อยู่ไสล่ะ เมื่อกี้นี่เห็นอยู่นี่ พองมาหาซอยข่อยแม่ โอ้ พุ้น <laughs> มันเหลียวบ่เห็นจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่เด้ โอ้ย ขาลายสวยๆ นะคะ นี่จ้ะ ป่าเก็บเห็ดเฮา วนเวียนอยู่นี่ล่ะ ยังบ่ทันได้ไปไส เห็นบ่ บ่ฮกจ้ะ แปนดี แปนเอิดเติด แต่ว่าหาเห็ดก็บ่พ้อจ้ะ จ้ะ ตั้งโตดโปดอยู่ งามแท้ก็งามว่ะ เพิ่นว่าเผิ้งเหลืองจ้ะ นี่ เพิ่นฮ้องว่าเผิ้งเหลืองจ้ะ ออกใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่า งามคักจ้ะ พุ้นน่ะ ขาถูกกินกะยา งามคือเก่า แต่ว่าบ่เป็นกลุ่มจ้ะ ปกติอันเห็ดอันนี้เพิ่นออกเป็นกลุ่มนะ คือบ่มีหมู่ว่ะมื้อนี้ โอ้ย ไม่มีหมู่เลย อ่ะ เห็ด โอ้ พองบ่แม่นเปียกหมูต้มวะ อยู่พุ้น พุ้น ไปเบิ่งดู เบิ่งมือข่อยแหม เขียวๆ อยู่พุ่มไม้พุ้น เป็นแผ่นอยู่พุ้น นี่จ้ะ ผึ้งขาลาย โอ้ จ้ะ
อยู่ไสก็เห็น
<laughs> อยู่ไสก็เห็น ผึ้งขาลายจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่ง จะพาไปเอาเห็ดอันนี้ต่อจ้ะ เห็ดเหลืองเฮาเหลียวอยู่ไสก็เห็นจ้ะ พุ้น 800 เมตรตั้งโคโม่อยู่พุ้นจ้ะ ดอกสีเหลือง อร่ามงามตาแต่ออกทีละดอกจ้ะ เหลียวอยู่ประเทศใดก็เห็นจ้ะ เห็ดอันนี้ งามคักงามแน่พุ้นน่ะ นี่จ้ะ พุ้นน่ะ อยู่ประเทศใดก็เห็น โอ้ย ซ่านำถ่ายรูปเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาเป็นงามแท้ ป๊าด เจ้ากินอะไรมา เจ้าช่างงามซะเหลือเกิน ไม่มีอะไรมาแตะต้องผ่านเจ้าได้เลย โอ้ มีเอียงมา พุ้นน่ะ ผึ้งขาลายอยู่พุ้นจ้ะ งามซะเหลือเกิน ไม่มีอะไรกล้ามาแตะต้องตัวเจ้าเลยสักนิดหน่อย นี่จ้ะ ขาลาย งามคักงามแน่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งเพิ่น หนึ่ง ความงามของเพิ่น ความงาม ถ่ายรูป <laughs> ซ่านำถ่ายรูปนี่แหละจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่ง เลี้ยวหา เลี้ยวหา มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ ก้มลง ก้มลง เออ ไกลแท้ เออ มาตัดหม่องจะวางเพียงมันจังเห็น ตัดปุดเลย เออ ส่วนมากขาลายจ้ะ ขาลายก็อร่อยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดอกน้อยๆ กุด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 ดี ขาลายก็แซ่บคือกันจ้ะ ตัดค่ะ บ่ตัดไปพร้อมจ้ะ เก็บเทื่อละดอก ย่างไปห่างๆ กันก็เลยบ่ได้เก็บ บ่ได้ตัดไปนำ คันเฮาตัดไปนำ มันบ่เป็นตาเบิ่ง มันห่างกันจ้ะ คันมันถี่กัน ไคแน่ คันมันถี่กันตัด ตัด ตัดไปงามดีจ้ะ มันบ่ฟินเลย เก็บเทื่อละดอกแล้วก็ตัด คันเป็นเชฟนี่จั่งแม่นจ้ะ ผึ้งน่ะจ้ะ ผึ้งหวานน่ะ เก็บไปตัดไปฟินมาก นี่ขาลาย ตัดโพดโลด บอกแล้วตัดโพดจ้ะ แล้วก็ลืมอีก ตัดออก เออ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่แน่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของพวกเรานะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ